สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามาชมรถครอบครัวกันอีกแล้วนะคะ ที่คัดราคามาให้แล้วผ่อนราคาอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาทนะคะ ก็เป็นตัวนี้เลย Suzuki Ertiga นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสี่ จี แอล นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันก่อนนะคะ ด้านหน้าจะเป็นกระจังหน้าเดิมๆแบบนี้นะคะ สวยงามค่ะ ไม่มีรอยร่องรอยอะไรเลย คันนี้เราได้ไฟสปอตไลท์มาด้วยนะคะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยคือคันนี้เราได้ล้อแม็กสวยๆแบบนี้มาเลยค่ะ ก็คือว่าใครที่เป็นสายชอบแต่งรถแต่ว่าอยากใช้รถครอบครัว คันนี้เอาไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราวนดูรอบคันกันดีกว่า นี่นะคะ รอบคันก็จะเป็นสีดำสม่ำเสมอแบบนี้รอบคันเลยค่ะ นะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็สแตมป์เป็นรุ่น Ertiga นะคะ ค่ะ คันนี้เราได้ชุดแต่งรอบคันมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังสองจุดนะคะ อืม เดี๋ยวจะเปิดฝาท้ายให้ชมกันนะคะว่าจะมีพื้นที่ไหม อันนี้เราลองพับเบาะให้แล้วครึ่งหนึ่งนะคะ คือถ้ายังไม่พับเบาะเนี่ยก็ยังมีพื้นที่สำหรับใส่สัมภาระหรือว่ากระเป๋าเดินทางใบเล็กๆได้อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าพับเบาะเนี่ยก็ใส่สัมภาระได้ปกติเลยของได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ และที่สำคัญของเราของ Ertiga เนี่ยค่ะมีที่วางแก้วน้ำให้นะคะ ทั้งสองจุดเลยจะเป็นแถวหลังก็มีนะคะ หรือด้านหน้าก็มี แต่ว่าเดี๋ยวเราพาชมค่ะอ่าเสร็จจากตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวพาชมในส่วนของส่วนคนขับกันนะคะ คันนี้ที่จะได้นะคะ ด้านในอะค่ะจะเป็นเบาะหนังสีดำตะเข็บสีแดงนะคะ ขับง่ายค่ะ แล้วก็ด้วยความที่เป็นเกียร์ออโต้เนาะ ใครๆก็ขับได้ค่ะ คันนี้บอกเลยสตาร์ทเครื่องแล้วเครื่องเงียบมากค่ะสำหรับใครที่หารถครอบครัวผ่อนสบายๆ หกถึงเจ็ดพัน บาทนะคะ ก็ขอฝาก Suzuki Ertiga คันนี้ไว้ด้วยนะคะ ราคาน้องอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าสนใจก็โทรเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างหรือ แอด ธอร์ออโต้ ได้เลยค่ะ ยังไงวันนี้รบกวนกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่องด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ